ตอนที่ 499 บทนำของสงครามคฤหาสน์หรูณเมืองหลวงเกรคาเซอร์หลังจากที่เจ้าชายโรแลนด์วิมเบิลดันเปิดฉากโจมตีพระราชวังจนโถงวังถล่มลงมาสถานะของทาซาก็สูงขึ้น จากเดิมสมาชิกภายในทีม นกพิราบกับหมกไม่มีใครที่ไม่เคารพเขา หน่วยข่าวกรองเองก็ถือว่ามีเสถียรภาพอย่างแท้จริง นอกจากสมาชิกที่เป็นหัวใจสำคัญเหล่านี้แล้ว การดำเนินงานมาครึ่ง ปีกว่าทำให้ทาซามีอิทธิพลไปถึงการวางแผนของกลุ่มนิวผี ส่วนการเคลื่อนไหวของกลุ่มใต้ดินกลุ่มอื่นๆ เขาก็รู้รายละเอียดค่อนข้างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยลาดตระเวน หรือว่าขบวนการใต้ดินก็ล้วนแต่ มีสายที่เขาซื้อตัวเอาไว้อยู่ ถ้าแค่แอบฟังข้อมูลก็ได้เงิน คนเหล่านี้ก็ไม่สนใจหรอกว่าตัวเองจะทำงานให้ใคร ตอนนี้ที่ที่เขายังแทรกซึมเข้าไปไม่ได้ ก็คือพวกขุนนางชั้นสูง เพราะตรงนั้นเป็นสถานที่ที่ต้องมีชาติตระกูล และยศถาบรรดาศักดิ์ด้วย มีแค่เงินอย่างเดียวยังทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าพวกหัวหน้าแก๊งใต้ดิน ที่สนิทสนมกับพวกขุนนางชั้นสูง ก็มักจะเอาข่าวที่ไม่ค่อยสำคัญมาบอกเขาเป็นประจำ อย่างเช่นข่าวที่เขาได้ยินอยู่ตอนนี้ ทอฟิกจะส่งกองกำลังประมาณ 500 คนไปปิดแม่น้ำแดง ทาซาขอพนักวางมือบนเก้าอี้เบาๆเขาคิดจะทำเช่นนี้จริงๆเหรอ ใช่ขอรับนายท่านบล็อกพูดเสียงทุ้มต่ำในนั้น มีอยู่อย่างน้อยครึ่งหนึ่ง ที่เป็นคนของกลุ่มสำเภาเลือดอันนี้ ลูกพี่เป็นคนบอกมาเอง แล้วก็เพราะว่านี่เป็นเรื่องผลประโยชน์ เมื่อวานนี้ก็เลยมีการขัดแย้งกันเองภายในกลุ่ม บาดเจ็บล้มตายกันไป 5-6 คนขอรับ ก็เรื่องผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละคราวผิวปากออกมาลอง คิดดูเรือที่พวกมันสกัดเอาไว้ได้มีแต่อะไร ก็เรือค้าขาย แล้วผลของการขัดคำสั่งพระราชาคืออะไรก็ย่อมต้องไม่ได้รับสินค้า แล้วก็ถูกข่มขู่ไง แล้วเรื่องพวกนี้ยังมีใครถนัดมากกว่าพวกขบวนการใต้ดินอีก แน่นอนอ พวกกองลาดตระเวนก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันหรอก ในเมื่อครึ่งหนึ่งในนั้นเป็นพวกโจรใต้ดิน ข้าวเอกราอีกครึ่งหนึ่งก็ต้องเป็นองครักษ์ของพระราชาจอมปลอมแน่ฮิล ฟอกพูดอย่างใจเย็นเช้า มีดวันนี้มีคนสังเกตเห็นที่ท่าเรือชานเมืองมีเรือหัวนกอินทรีสี่ลำทาซาขมวดคิ้วขึ้นมา เรือหัวนกอินทรีเป็นเรือรบบนแม่น้ำประเภทหนึ่งตัวเรือเรียวยาว มีใบเรือกับไม้พาย ความเร็วเรือเร็วมาก ที่หัวเรือตรงส่วนที่อยู่ใต้ผิวน้ำก็มีการติดตั้งแรมหนึ่งเอาไว้ กราบเรือทั้งสองด้าน ก็มีการติดตั้งตะขอเหล็กเอาไว้ทันทีที่ไล่ตามเรือเป้าหมายทัน ก็จะล็อกเรือเป้าหมายเอาไว้ และให้ทหารที่อยู่บนเรือกระโดดข้ามไปจัดการอีกฝ่ายเรือสินค้าปกติ ยากที่จะหนีรอดการไล่อามของมันได้ ดังนั้นเมื่อเอาข่าวที่ได้มารวมเข้าด้วยกัน ก็จะได้ความว่า พระราชาจอมปลอม เตรียมจะส่งกองทัพเรือรบที่มีกำลังคน 500 คนไปปิดแม่น้ำแดงโดย ในนั้นประกอบไปด้วยเรือรบสี่ลำ พร้อมทหารองครักษ์ติดอาวุธ 200 นาย เขาแอบถอนใจนี่ไม่ใช่ข่าวดีเลยนะเนี่ย ความจริงแผนปิดเส้นทางการค้าของทอฟิกมีข่าวแว่วออกมาตั้งแต่ก่อนเดือนแห่งปีศาจแล้ว แต่ตอนนั้นหลายๆ คนต่างคิดว่าเรื่องที่เขาจะตั้งด่านอยู่แถวแถวแม่น้ำและตัดการค้าขายกับดินแดนตะวันตกนั้น เป็นแค่คอยโคลอยเท่านั้น เพราะทางเจ้าเมืองซิลเวอร์กับเมืองเรดวอเตอร์คงไม่ยินดีที่จะเห็นตัวเองต้องมาเสียเงินก้อนโตเพราะคำสั่งแปลกๆแน่การฝืนเอาด่านไปตั้งไว้ตรงชายแดนระหว่างตอนกลางของอาณาจักรกับดินแดนตะวันตก ก็มีแต่จะทำให้เจ้าเมืองในพื้นที่ต้องแอบมาทำลายด่านพวกนี้ทิ้งเท่านั้น แต่เมื่อมีเรือรบสี่ลำ สถานการณ์ก็เปลี่ยนไปทันที อย่างแรกคือเจ้าเมืองของเมืองอื่นๆ แทบจะไม่มีความสามารถในการทำศึกบนน้ำเลย เรือรบสามารถล่องไปตามแม่น้ำแดงได้อย่างสะดวกสบาย เรือสินค้าอาจจะถูกสกัดได้ทุกเมื่อ ต่อให้พวกเจ้าเมืองอยากจะแอบลงมือทำอะไร ก็ไม่สามารถทำได้ อีกอย่างการตอบโตโทครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าทฟิกต้องการจะเล่นงาน ดินแดนตะวันตก ต่อให้ต้องเป็นศัตรูกับเจ้าเมืองคนอื่นเขาก็ไม่สนใจ ทาซ่ามองไปทางฮิล ส่วนอีกฝ่ายก็พยักหน้าให้เขาเหมือนกับ คิดได้ถึงจุดนี้เหมือนกัน เป็นไปได้สูงว่าทฟิกอาจจะไม่ได้ตั้งด่านถาวรเอาไว้หากแต่ใช้ประโยชน์ของแม่น้ำแดง ในการสุ่มโจมตีคาราวานเรือสินค้าที่ผ่านมา ตอนพวกมันอยู่ในน้ำก็เป็นโจรสลัดพอขึ้นฝั่งก็กลายเป็นโจรภูเขาสำหรับคาราวานเรือสินค้าแล้ว กองกำลัง 500 คนเรียกได้ว่า เป็นฝันร้ายเลยทีเดียว ถ้าเป็นอย่างนี้ บางทีดินแดนตะวันตกอาจจะถูกตัดขาดการส่งสินค้าจริง ๆ ก็ได้ข้าต้องรีบเอาข่าวนี้ รายงานให้เจ้าชายทรงทราบทาสาพูดเสียงต่ำเมื่อปี ที่แล้วเมืองชายแดนซื้ออาหาร เสื้อผ้า และทรัพยากรแร่ไป เป็นจำนวนมาก ตอนนี้ยังรวมป้อมปราการลองซองเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเมืองอีก อามหลักแล้ว สินค้า และวัตถุดิบที่ต้องการ ก็ต้องเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าถูกตัดขาดเส้นทางค้าขายสำหรับเจ้าชายโรแลนด์แล้วย่อม ต้องเป็นปัญหาที่ใหญ่อย่างมาก แล้วก็ไม่รู้ว่า เขาจะจัดการปัญหานี้ได้อย่างราบรื่น หรือไม่ ทันใดนั้นเอง ในสวนก็มีเสียงกระพือปีกดังขึ้นมาทาซาลุกขึ้นไปเปิดประตูเล็กด้านหลัง เหยี่ยวเมอร์ลินตัวหนึ่งบินเข้า มาในบ้านอย่างรวดเร็วก่อนจะเกาะลงบนไหล่ของเขา เมื่อเห็นจดหมายจากดินแดนตะวันตกสมาชิกคณะกายกรรมต่างก็ก้มหน้าเอามือกุมที่อกพร้อมกัน เพื่อแสดงความเคารพทาซาหยิบม้วนกระดาษออกมากางดู จากนั้นกวาดตาดู เนื้อหาใน จดหมายลับอย่างรวดเร็วภายในใจพลันรู้สึกตกใจทันทีห้าไม้ยมกไม้ยมกไม้ยมกจากนั้นเขาก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาถึงแม้จะรู้ว่าตัวเองซึ่งเป็นหน่วยข่าวกรองไม่ควรจะเปิดเผยสีหน้าออกมาให้คนอื่นได้เห็นแต่ข่าวนี้มันช่างน่ายินดีเหลือเกินจนเขาไม่อาจระงับความยินดีที่อยู่ภายในใจเอาไว้ได้ดูเหมือนพวกเราจะไม่ต้องกังวลเรื่องนี้แล้วเจ้าชายทรงทราบแล้วเหรอฮิวเงยหน้าถามเปล่าพระองค์จะทรงจัดการปัญหานี้ด้วยการขุดรากถอนโคนเลยเขาพูดเสียงต่ำด้วยความตื่นเต้นขุดรากถอนโคนคราวพูดอย่างสงสัยความหมายของท่านคือใช้กองทัพที่หนึ่งของเจ้าชายออกเดินทางแล้วเป้าหมายก็คือเมืองหลวงทาซากำหมัดแน่นถึงเวลาที่ต้องลากทอฟิกลงจากบัลลังก์แล้วถึงแม้เขาจะรู้ว่าเจ้าชายจะลงมือโจมตีในปีนี้แต่เขาก็คิดไม่ถึงเลยว่ามันจะเร็วขนาดนี้เมื่อตัวเองต้องมาเป็นหน่วยข่าวกรองอยู่ที่เมืองหลวงซึ่งต้องคอยรักษาความลับเจ้าชายจึงไม่ได้บอกรายละเอียดของแผนการโจมตีครั้งนี้ให้ตนรู้จนกระทั่งวันนี้เขาถึงได้รู้ว่าการโจมตีถูกกำหนดเอาไว้ในฤดูใบไม้ผลิยิ่งไปกว่านั้นยังตรงกับช่วงเวลาเพาะปลูกในฤดูใบไม้ผลิด้วยในที่สุดวันที่ข้ารอคอยก็มาถึงแล้วฮิวสูดปากจากนั้นก็คุกเข่าลงไปข้างหนึ่งแล้วพูดว่าเจ้าชายมีรับสั่งว่าอย่างไรได้โปรดสั่งการมาเลยขอรับนายท่านคนอื่นๆอีก5 คนก็คุกเข่าลงไปเหมือนกันเพื่อราชาองค์ใหม่อารมณ์ภายในใจทาซาก็พุ่งพล่านขึ้นมาเหมือนกันใช่แล้วเขาคิดว่าถ้าทอฟิกลงจากบัลลังก์โรแลนด์วิมเบิลดันก็จะกลายเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์เกรคาเซินเพียงหนึ่งเดียวเขาจะสวมมงกุฎขึ้นครองราชย์ส่วนตัวเองไม่แน่อาจจะก้าวหน้าได้เป็นขุนนางผู้มีอำนาจขึ้นไปสู่บัลที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยแม้แต่จะคิดมาก่อนส่วนโอกาสในการชนะศึกครั้งนี้มีอยู่เท่าไหร่ทอฟิกจะหยุดเจ้าชายโรแลนด์ได้หรือไม่เขาไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลยไม่ว่าใครถ้าได้เห็นกองทัพที่หนึ่งด้วยตาตัวเองก็จะไม่มีคำถามเลยว่าผลในการโจมตีครั้งนี้จะออกมาเป็นเช่นไรคำสั่งของเจ้าชายคือในวันที่โจมตีวันนั้นอย่าเข้าใกล้ประตูเมืองฝั่งตะวันตกขณะเดียวกันก็พยายามอย่าให้พวกโจรใต้ดินฉวยโอกาสก่อความวุ่นวายได้เพื่อที่เมืองจะได้ฟื้นคืนสู่ความเป็นระเบียบโดยเร็วที่สุดทาซาค่อยๆอ่านเนื้อความส่วนท้ายในจดหมายลับออกมาให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างเต็มที่อาทิเช่นการพยาบาลให้ที่พักและอาหารหลังสถานการณ์สงบลงแล้วมอบหมายให้กองทัพที่หนึ่งเป็นคนจัดการต่อแค่นี้เหรอทุกคนสบตากันไม่ต้องให้พวกเราไปหลอกเปิดประตูเมืองหรือไม่ก็จุดไฟไปทั่วเพื่อดึงดูดความสนใจของทหารรักษาการเหรอนี่คือพระประสงค์ของเจ้าชายทาซาพูดยิ้มยิ้ม พร้อมกับเก็บจดหมายขึ้นคำสั่งเหล่านี้เหมือนกับรูปแบบการทำงานของเจ้าชายโรแลนด์จริงๆให้ความสำคัญกับความเป็นระเบียบและประชาชนเป็นหลักแล้วก็ไม่ได้บังคับให้หน่วยข่าวกรองต้องเข้าร่วมในสงครามด้วยนอกจากนี้ในคำสั่งยังแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้มองกองทหารของทอฟิคอยู่ในสายตาเลยตอนที่500กายาเหล็กหนึ่งโรแลนด์ยืนอยู่บนดาดฟ้าของห้องยุทธการแล้วมองไปยังเรือรบที่เรียงเป็นแถวยาวอยู่ด้านหลังภายในใจรู้สึกฮึกเหิมไม่หยุดถ้าตัดเรือโรแลนด์ซึ่งเป็นเรือบัญชาการไปแล้วเรือรบที่เหลือก็ล้วนแต่เป็นเรือซีเมนต์ที่ช้าและแต่ในตอนที่เรือรบ10 กว่าลำมารวมอยู่ด้วยกันก็ยังคงดูมีแสนยานุภาพอย่างมากปล่องควันพ่นควันสีขาวออกมาเป็นเส้นยาวๆน้ำในแม่น้ำกระเพื่อมแตกออกไปสองข้างเพราะกองทัพเรือขนาดใหญ่หัวเรือกระเพิ่มขึ้นลงในตอนที่ปะทะกับคลื่นให้ความรู้สึกที่เหมือนไม่หวาดกลัวต่อสิ่งใดและเรือรบที่เป็นเรือบัญชาการก็ย่อมต้องโดดเด่นที่สุดในทัพเรือห้องยุทธการที่ตั้งตระหง่านและรูปร่างที่ดูเรียวยาวของเรือทำให้มันแตกต่างจากเรือธรรมดาและเรือซีเมนต์อย่างสิ้นเชิงอาวุธที่ติดตั้งไปบนเรือประกอบไปด้วยปืนใหญ่ขนาด 152 มิลลิเมตรซึ่งเป็นปืนหลักอยู่ที่ด้านหน้าของเรือและปืนกลแม็กซิม2กระบอกที่ด้านท้ายเรือเครื่องจักรไอน้ำแรงดันสูงที่ผลิตขึ้นมาเป็นพิเศษและระบบขับเคลื่อนด้วยใบพัดที่ทำให้มันแล่นด้วยความเร็ว 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในยุคสมัยนี้มันคือเจ้าแห่งแม่น้ำในอาณาจักรพระองค์ดูอารมณ์ดีนะเพกะในติงเกนหวีผมที่ถูกลมพัดจนปลิวสวัยเพราะว่าจะได้กลับไปบ้านเกิดหรือเพคะพระราชวังไม่ข้าไม่กลับไปที่นั่นเด็ดขาดเขาส่ายหัวยิ้มยิ้มดินแดนตะวันตกต่างหากถึงจะเป็นบ้านของข้าข้าเพียงแค่ดีใจที่จะได้รีบๆยุติความขัดแย้งนี้เสียทีอิ่มครึ่งหนึ่งโกหกโรแลนด์สำลักออกมาทันทีเขาเกือบลืมไปเสียสนิทว่าอีกฝ่ายมีความสามารถในการแยกแยะคำโกหกแค่กมยมกก็ได้ความจริงแล้วข้ารู้สึกพอใจอย่างมากที่ตัวเองสามารถสร้างเรือออกมาได้มากขนาดนี้ในช่วงเดือนแห่งปีศาจครั้งนี้คือความจริงในติงเกนกับพริบตาแต่ว่าฟังดูแล้วเหมือนจะย่อตัวเองอยู่นิดหน่อยนะเพคะข้าก็เลยไม่อยากพูดความจริงไงพอเข้าใจได้อยู่เพคะเธอหัวเราะเบาๆแล้วเดินเข้ามาใกล้โรแลนด์ความจริงแล้วหากไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับหม่อมฉันแล้วก็ต่อให้พระองค์โกหกนิดหน่อยหม่อมฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอกเพคะโรแลนด์แอบต่อว่าในใจถ้าไม่สนใจก็อย่ามาบอกว่าข้าโกหกสิอ้อแล้วก็หม่อมฉันยังไม่ได้ขอบพระทัยพระองค์เลยเพคะในติงเกและพูดเสียงเบาๆกับโรแลนด์ขอบคุณข้าเรื่องอะไรก็เรื่องที่ทรงยุติความขัดแย้งได้โดยเร็วและคืนความสงบให้กับเกรคาเซินในเพคะไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปหรือว่าแม่มดก็ล้วนแต่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้การปกครองของพระองค์อย่างมีความสุขเธอค่อยๆพูดต่อว่าหม่อมฉันรู้ว่า พระองค์จะทำได้แน่นอน เพียงแต่คิดไม่ถึงว่าวันนั้น มันจะมาถึงเร็วขนาดนี้ ไม่เร็วขนาดนั้นหรอก ต่อให้ล้มทอฟิกได้แล้ว พวกขุนนางชั้นสูงก็คงจะตอบโตโท และสู้หัวชนฝาแน่ๆ กว่าจะรวมเกรคาเซินให้เป็นหนึ่งเดียวได้ เกรงว่าต้องใช้เวลาอีกหลายปีโรแลนด์ถอนหายใจออกมา ประวัติศาสตร์มักจะค่อยๆพัฒนา และทวีความซับซ้อนมากขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าอยากจะทำให้เป้าหมายสุดท้ายกลายเป็นจริง ก็ยังต้องใช้เวลาอีกนาน มันนานเกินกว่าที่หม่อมฉันจินตนาการเอาไว้แล้วเพคะ ตอนแรก หม่อมฉันยังเกรงวนว่า จะไม่มีวันได้มาเห็นวันนี้ ด้วยตาตัวเอง ด้วยซ้ำ พูดจะเลยจะอะไรของเจ้า เขาถลึงตาใส่อีกฝ่าย หรือเจ้าคิดว่าข้าจะปล่อยให้เจ้าไป เสี่ยงอันตราย เพราะว่าหม่อมฉันเป็นแม่มดต่อสู้ นี่เพคะ อยู่แนวหน้าในสนามรบมันก็เป็นเรื่องที่สมควรอยู่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าอยากจะทำลายกฎเกณฑ์ที่มีอยู่ในตอนนี้ มันก็ต้องมีค่าตอบแทนในติงเกณฑ์หันหน้ามาในตอนที่หม่อมฉันสาบานว่าจะรับใช้พระองค์หม่อมฉันก็เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้แล้วเพคะ เสียใจด้วยนะ แต่เจ้าคงต้องผิดหวังแล้วล่ะโรแลนด์ยักไหล่แน่นอนว่าค่าตอบแทนมันย่อมต้องมี แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว เป็นศัตรูต่างหากที่ต้องจ่ายค่าตอบแทนส่วนนี้อีกอย่าง ความจริงเรื่องนี้ข้าเองก็ต้องขอบคุณพวกเจ้าเหมือนกัน ทำไมเพคะ เธอถามอย่างแปลกใจ เพราะว่าถ้าไม่ได้เจอแม่มดข้าเองก็คงจะไม่ได้ตัดสินใจที่จะเดินมาถึงจุดนี้เร็วขนาดนี้ ถ้าไม่เป็นเพราะอันนา เขาก็คงไม่รีบตัดสินใจที่จะช่วยเหลือแม่มด ถ้าบนโลกนี้ไม่มีเวทมนต์อันน่าอัศจรรย์ เกรงว่าเขาคงจะอยู่ในเมืองชายแดนอันยากจนข้นแค้นใช้ชีวิตง่ายๆ อย่างอัตคัดไปเรื่อยๆ ด้วยความหวาดกลัวนี่คือ ความจริงในติงเกละเงยหน้าขึ้นมามองเขา แน่นอนสิโรแลนด์พูดยิ้มยิ้ม ทันใดนั้น ก็มีเงาสีทองร่วงจากท้องฟ้าลงมาอยู่ข้างกายทั้งสองคน เจ้าชาย มีเรือใบเสาเดียวสีลำอยู่ห่างออกไป 20 กิโลเมตรกำลังแล่นมาทางพวกเราเพคะสองด้านของลำเรือมีไม้พาย รูปร่างดูแล้วเหมือนเรือหัวนกอินทรีที่อยู่ในระยะเพไกล นิ่งพูดรายงานแต่ว่าหม่อม ฉันมองไม่เห็นรูปปั้นนกอินทรีตรงหัวเรือเลยเพคะ หัวนกอินทรีที่ว่านี้ น่าจะหมายถึงแรมที่อยู่ใต้น้ำโรแลนตีหัวเธอ เบาๆทำดีมาก คอยสังเกตการต่อไป อย่างนั้นแบบฝึกหัดที่พระองค์ลงโทษ ให้หม่อมฉันทำหม่อมฉันขอลดลงชุดหนึ่งได้ไหมเพคะ เด็กสาวมองเจ้าชายตาเปริบๆโรแลนด์ถึงกับหัวเราะขึ้นมาเอาละถ้าเจ้ารับปากว่าต่อไปจะไม่แอบหนีออกไปเที่ยวโดยพละการอีก ก็ทำแค่ชุดเดียวพอ ขอบพระทัยเพคะ ดวงตาของไลนิ่งเป็นประกายขึ้นมาทันที จากนั้นก็กระโดดบินออกไปทางตะวันออกอย่างรวดเร็วราวกับภูติตัว น้อยๆพระองค์ไม่ควรอ่อนข้อให้นางนะเพคะ ในติงเกนพูดอย่างไม่สบอารมณ์ คนเราต้องมีทั้งพระเดชแล้วก็พระคุณถึงจะถูกโรแลนด์โบกมือ อย่างไม่ใส่ใจ ก่อนจะหมุนตัวเดินไปทางบันไดกลับไปห้องยุทธการกันเถอะ เรามีงานต้องทำภายในห้องยุทธการขนาด 4 ตารางเมตร ไม่มีสิ่งของอย่างอื่นนอกจาก โตสระไม้ และม้านั่งยาว4ตัวที่ถูกยึดติดเอาไว้กับพื้น ขวานเหล็กที่เป็นผู้บัญชาการกองทัพที่1ไบรอันหัวหน้ากองพันปืน แวนนาหัวหน้ากองพันปืนใหญ่ และกากูซิม ซึ่งเป็นกัปตันเรือวิกเตอรียีนอยู่ข้าง โตสระเพื่อวางแผนการรบทางน้ำครั้งแรกในหลังจากนี้ ตามข้อมูลที่ทาซารายงานมา เรือรบทั้ง4ลำของทอฟิกล้วนแต่เป็นเรือแกลลี่หนึ่งความเร็วหน้า จะพอๆกับเรือซีเมน แต่การเลี้ยวเปลี่ยนทิศทางค่อนข้างมีความคล่องตัวโรแลนด์ชี้ไปอย่างภาพร่างที่อยู่บน โตสระพร้อมกับพูดว่า การโจมตีของเรือประเภทนี้ปกติจะเข้ามาประชิดเรือศัตรูแล้ว กระโดดข้ามมาสู้กันบนเรือของอีกฝ่าย แล้วก็สามารถบรรทุกวัตถุไวไฟประเภทดินปืน หรือกำมะถัน เพื่อเอามาชนเรือศัตรูให้ตายไปพร้อมกันด้วย แต่เมื่อคำนึงถึงเจตนาเดิม ที่อีกฝ่ายส่งเรือรบออกมา ก็เพื่อปิดเส้นทางสัญจรทางแม่น้ำขณะเดียวกันยังรีดไถเรือของพวกพ่อค้า เพื่อหาผลประโยชน์ดังนั้น จึงไม่น่าจะใช้วิธีโจมตีวิธีที่สองนี่เป็นการทำศึกบนผิวน้ำครั้งแรกของพวกเรา ดังนั้นถ้ามีความคิดเห็นอะไรก็พูดออกมาได้เลย เจ้าชายปืนใหญ่มันยาก จะยิงให้ถูกเป้าหมายที่เคลื่อนไหวอยู่พะยะค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น พวกเราเองก็เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาด้วย ดังนั้นกระหม่อมขอแนะนำว่าให้เราเข้าไปใกล้ก่อนค่อยยิงพะยะค่ะแวนนาเสนอความเห็นออกมา เป็นคนแรกขอแค่เข้าไปใกล้ระยะประมาณ 50 เมตร กระหม่อมรับประกันว่าบรรดาทหารในกองพันของกระหม่อมเหล่านั้น จะยิงโดนเรือศัตรูทุกนัดแน่นอนพะยะค่ะ แต่กระหม่อมได้ยินมาว่าการยิงปืนใหญ่ จะทำให้สิ้นเปลืองดินปืน เป็นจำนวนมาก ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีแต่คุณหนูอันนาเพียงคนเดียวที่ผลิตมันขึ้นมาได้ไบรอันพูดพร้อมส่ายหัว ดังนั้น กระหม่อมคิดว่ารอให้อีกฝ่ายเข้ามาประกบกับเรือของเราจะดีกว่า ขอแค่พวกมันกล้าเข้ามาใกล้เรา ก็ใช้ปืนกลทั้งสองด้านยิงพวกมันให้กระจุยเลยพะยะค่ะ โรแลนด์มองไปทางกากูซิมเจ้าล่ะ มีความเห็นอย่างไรบ้าง ที่ต้องเรียกชายแก่คนนี้มาบนเรือบัญชาการด้วย ก็เป็นเพราะว่า เขาน่าจะเป็นเพียงคนเดียวในเมืองเนเวอร์วินเตอร์ ที่มีประสบการณ์ในการรบบนทะเลจากคำพูดที่เขาเล่ามา เขาบอกว่าตัวเองเคยเจอโจรสลัดมาไม่น้อยกว่าหนึ่งครั้งตอนที่ยังล่องเรือพาณิชย์อยู่ ถึงแม้ทุกครั้งจะเป็นฝ่ายถูกปล้น แต่ก็ถือเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่ง เจ้าชาย กากูซิมลังเลเล็กน้อย กระหม่อมว่า เราชนเข้าไป ตรงๆ เลยก็ได้พะยะค่ะอะไรนะ อีกสองคนลืมตาโตเรือของพระองค์ทั้งใหญ่ทั้งเร็ว แล้วก็ทำจากเหล็กอีก เรือที่ทำจากไม้โดนชนเข้าไปทีเดียว ก็แตกกระจายแล้วพะยะค่ะต่อให้ชนไม่แตก แต่น้ำที่รัวเข้าไปในเรือ ก็จะทำให้พวกมันทำอะไรไม่ได้พะยะค่ะเขาเงยหน้า ขึ้นมามองทุกคนแน่นอนว่านี่เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของกระหม่อมพะยะค่ะพอได้ยินแผนรบนี้ ภายในหัวโรแลนด์ก็มีคำกล่าวที่ว่า วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมีคลื่นสูง เรือบัญชาการซัดธงตัวดีสองขึ้นสู่ เสากระโดง ผุดขึ้นมา ดีมาก อย่างนั้นก็เอาอามนี้แหละ โรแลนด์ตบโตสระ ถึงแม้จะไม่มีธงตัวดี แต่ก็ใช้ธงรูปหอคอยกับดาวสี่ดวงแทน ก็ได้ถ่ายทอดคำสั่งข้าออกไป เรือรบโรแลนด์ชักธงเนเวอร์วินเตอร์ขึ้นเสา เปิดบูดเร่งความเร็วเต็มที่